สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พบกับเชฟทรายอีกครั้งนึงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเชฟทรายก็มีเมนูน่ารักน่ารักมานำเสนอค่ะ ชื่อว่า Lamington Cake ค่ะ ประวัติของเค้กลามิงตันนะคะ เกิดขึ้นมาจากว่าได้มีแขกค่ะมาเยี่ยมที่บ้านของท่านลอร์ดลามิงตันแล้วท่านลอร์ดอะค่ะสั่งให้สาวใช้อะนำเค้กมาเสิร์ฟแล้วสาวใช้อะดันเอาเค้กอะค่ะตกลงไปในชามช็อกโกแลตทีเนี้ยท่านลอร์ดก็เลยตัดสินใจให้เชฟนะคะนำเค้กไปคลุกกับมะพร้าว ผลปรากฏว่าแขกชื่นชอบมากเลยค่ะ แล้วเหตุการณ์หลังจากวันนั้นนะคะ ก็เป็นที่มาของเค้กลามิงตันจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำเค้กลามิงตันกันนะคะ เรามารู้จักผลิตภัณฑ์ของ Puratos กันก่อนเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือปาติฟอง Raspberry with Seed ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะสามารถใช้ในการสอดไส้เค้กหรือว่าเคลือบเค้กได้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น Chantipack ค่ะ เป็น non-dairy topping นะคะ สามารถทนความร้อนได้เหมาะกับทั้งอาหารคาวและหวานค่ะ อันดับต่อไปนะคะก็จะเป็นแอมเมนเต้เป็น non-dairy topping เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะมีรสชาติหวานหอมอร่อยค่ะ เหมาะกับงานตกแต่งเค้กแล้วก็เคลือบเค้กต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Coverlux Dark นะคะ Coverlux Dark ตัวนี้นะคะ เทียบเท่ากับช็อกโกแลตเลยค่ะ สามารถนำไปทำงานช็อกโกแลตได้หลากหลายค่ะ ต่อไปนะคะที่จะขาดไม่ได้เลยก็จะเป็น Tegral Sponge Cake ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแป้ง mix sponge cake ค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราใส่แป้งลงไปก่อนเลยค่ะ ต่อไปนะคะใส่ไข่ลงไปค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้ไข่ทั้งฟองค่ะ ต่อไปนะคะก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ ตามด้วยเค้กเจลนะคะ เค้กชนิดนี้นะคะ เราจะตีด้วย speed ต่ำ2นาทีค่ะ แล้วไป speed สูงอีก 8 นาทีค่ะ พอครบกำหนดเวลานะคะ เราจะสังเกตได้ว่าตัวเค้กอะค่ะจะมีความฟูขึ้นแล้วก็ข้นขาวขึ้นนะคะ ให้เราทำการลด speed ลงค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำมันลงไปค่ะ ช้าๆนะคะ แล้วเพิ่ม speed ค่ะ อีกนิดนึง ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ พอครบกำหนดเวลาแล้วนะคะ ให้ปิดเครื่องค่ะ โอเค นำมาคนอีกรอบนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำมันกับตัวเค้กได้ผสมกันเสร็จหมดแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทใส่ถาดค่ะ หลังจากที่เราปาดเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะนำเค้กเข้าอบที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ เป็นเวลา 22-25 นาทีค่ะ ระหว่างที่เรารอเค้กสุกนะคะ เรามาทำช็อกโกแลตซอสกันก่อนเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเทช็อกโกแลตลงไปค่ะ ตามด้วยแชนติแพ็คค่ะ เราเอาแชนติแพ็คอะค่ะ ไป warm ให้ร้อนก่อนนะคะ ไม่เกิน 55 องศานะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เค้กของเราก็อบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะทิ้งเค้กไว้ให้เย็นค่ะ แล้วเรามาประกอบกันค่ะ พอเค้กเย็นแล้วนะคะ เราจะมาประกอบกันต่อเลยค่ะ ก็เราก็จะแบ่งเค้กเป็น2ส่วนค่ะ แล้วนำปาติฟองราสเบอร์รี่ with seed นะคะ ปาดให้ทั่วแผ่นค่ะ หลังจากที่เราปาดทั่วแผ่นแล้วนะคะ ให้นำอีกแผ่นนึงค่ะมาประกบกัน โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ5 คูณ 5ค่ะ หลังจากเราตัดเค้กเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำเค้กค่ะมาจุ่มในช็อกโกแลต แล้วนำไปคลุกกับมะพร้าวค่ะ มะพร้าวนี้นะคะ ให้นำไปอบสักนิดนึงค่ะ ก่อนที่จะนำมาคลุกนะคะ จุ่มเบาๆนะคะ อย่าจุ่มแรง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตกแต่งหน้าเค้กกันค่ะ วันนี้นะคะเราใช้เอมเมนเต้ค่ะ ที่เหมาะสำหรับการตกแต่งเค้กนะคะ มาบีบครีมข้างบนของตัวเค้กค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เอาเชอร์รี่ค่ะ ตัวเชอร์รี่นะคะ ให้ซับน้ำของเชอร์รี่ออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นนะคะ ตัววิปปิ้งครีมของเราก็จะแบบแฉะแล้วก็เป็นสีแดงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ วันนี้นะคะก็จะตกแต่งเค้กสไตล์แบบมินิมอลเกาหลีสักเล็กน้อยค่ะ เค้กตัวนี้นะคะก็จะเหมาะกับคาเฟ่หรือว่างานสังสรรค์เล็กๆน้อยๆค่ะ หรือว่าจะเป็น coffee break ก็ได้ค่ะ ก็เหมาะเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากที่เรามีคาวาลัก dark นะคะ เรายังมีคาวาลัก white อีกด้วยค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าจะมีเป็นสีขาว แล้วตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นคาวาลิกค่ะ คาวาลิกรส orange นะคะ ตัวคาวาลิกนี้นะคะก็จะมีหลายรสชาติหลายสีสันค่ะ เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับขนมนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างค่ะ ที่ให้คุณผู้ชมนะคะนำไปต่อยอด และทำตามความคิดสร้างสรรค์ของคุณผู้ชมได้เลยนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ค่ะ หวังว่าคงจะไม่ยากจนเกินไปนะคะ พบกับเมนูใหม่ๆได้ที่ Facebook Puratos Thailand ค่ะ ไว้พบกันอีกครั้งในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ